โอโอโอ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
โอ โอ
มื้อนี้อยู่กับเนเน่สองคน
โอ
ซักปั่นผ้าไว้
โต
ตาหน่อยไป พายาไปหาหมออีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า กินข้าวเจ้านี่ละ เนเน่ว่าเพี่ว่าเนเน่กินข้าวน้ำแม่บ่แม่กินข้าวกับหยังซั่นเพียเทปากกระป๋องลงโอ้ยจะแม่นคือขี้เป็ด <laughs> เนเน่ก็ได้ <laughs> เว้าฮู้จักความเบิดได้เดี๋ยวนี้พี่น้อง
อยากลองดู
ล้มจ้ะมาจำพี่น้องจ้ะเพื่อกินข้าวเจ้าเพื่อแกงเห็ด แกงเห็ดนั่นไหมแกงเห็ดขอนแกงเห็ดเนี่ยอีหยังนะเขาเอิ้น เห็ดขอนหน่อยเห็ดนี่หน่อย ใช่ผักปัง แต่หน่อยพายาไปหาหมอเมื่อคืนนี้บ่ได้นอนเบิดคืนพี่น้องเอ้ย
แม่นายอยากเอาตัวนี้
เดี๋ยวแม่ใส่นี่อยู่ลูก แม่ยืมใส่นี่แป๊บนึงนะคะ นี่หนูไปเอาตรงนั้นค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่เยอะๆเลยค่ะ เมื่อคืนนี้บ่ได้นอนเบิดคืน เราปวด
แม่หลานนอนรับเผลอไปเลยแม่
นี่นี่กระตื่นเพราะนี่นี่
แม่มันหลายโพด แม่มันหลายโพด แม่ลายอยากเอากล้องอ่ะ
เอากล้องยังลูก
กล้องเนี่ย
เดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้นั่นแหละหยิบเอา ผู้เฒ่าเนาะ
อยากขัด
เมื่อวานนี้เพิ่นก็เฮ็ดพิธีอันนั้นให้
ของกัน
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่อชีวิตให้ วันนี้เราสินอนอยู่ท่าเดียวหลายนะเราก็เลยปวด
อันนี้วินาที อันนี้ ถอยไป ถอยไป ออกไปเลยนะ
แกงเห็ดใส่เอา
อีกนาที
ผักปังจ้ะพี่น้องจ้า
อีกนาทีที่สาม
แต่น้อยไปแต่เช้าๆพอแล้วบ่ทันได้กินข้าว
อีกนาที สองมัน เป็นคนละ สอง
เมื่อคืนนี่เรานอนค้างนอน เราปวดเนาะเราก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยู่
ไป
ป้านวลก็เลยเอายาให้กินวันนี้ปกติเรากินยาเที่ยเดียว เราสิอยู่ไหมอันนี้ ตั้งแต่ตี 2มาจนฮอดเช้าปั๊บ ยาก็เอาบ่อยู่ที่นี่
อายุยู อายุยู แตงโม แตงโม แตงไทย แตงไทย แตงโม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แตงโม แตงเผา
เขาก็แกงเห็ด
แตงเผา
ปั่นผ้าให้นี่นี่ซั่นเด้บ่ทันได้ซักผ้าให้ลูกผ้านักเรียน ระวัง แต่ปั่นแล้วก็เลยออกมาปั่นเบิดเลย
แม่ใส่ไม่ได้อ่ะ เอานี่ออกใช่ไหม
ยกลงไปยกลงไปค่ะ
ยกไม่เป็น
ทำไมหนู
มันหนักค่ะ
มันเป็นไรคะ
มันหนัก
มันหนัก แล้วหนูจะให้ใครยกคะ
ให้พ่อยกค่ะ
พ่อไม่อยู่ค่ะ
พ่อไปเลย
พ่อพาย่าไปไหน
ไปหา ตีกลอง ตีกลาง
กินข้าวกับปลากระป๋อง
แม่ เอานี่ลงเลย แม่นี่ต้องหน่อยให้ยาไปหาหมอ
ป้าหน่อยไปใส่บอกว่าป้านาน่าดู
ต้องหน่อยให้ยาไปหาหมอ
พาย่าไปหาหมอจ้าดู
หาหมอไปหา ยาย ให้ยาไปหาหมอจ้า แม่เอาสีไหนแม่
จ้า แกงเห็ดขอนหน่อย
หนึ่ง
คือยากจังไหนบุไปพ่อพอดี
สอง สาม
<laughs> ก็เลยซื้อออกมาแกง
สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า 31 32 34 38
ขี้ฝุ่นหลายหลายพี่น้อง ยามลมมันมาแหมอันมันพัดเข้าบ้านเฮียนเข้าเฮียนเพียเบิด
39 20
เข้าข้างนอกนี่บ่แม่นเข้าข้างในเด้ เพียก็ต้องกวาดต้องนี่ซุมื้อ เสียดายข้าวเจ้า
ที่ใดเขาเจ้า
จ้าเสียดายข้าวเจ้าข้าวเจ้าหุงหลาย เลยเสียดาย
จ้ะ เสียสีได้ แม่เราเจอเสือสมิง เจอเสือสมิง
เสือสมิงอยู่ไส
เจอสมิง
น้ำล้นแล้ว
เสือสมิงอยู่นู่น ไปไกล
ผู้ใดก็ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ
ดูแลสุขภาพผู้ใด
ซุมื้อนี้ โรคภัยไข้เจ็บบ่หาแต่แก่ อายุส่ำเฮาเฮาก็เป็นได้ ป่วยได้ อาหาร ก็กินของที่มีประโยชน์ อย่ากินรสจัดหลาย กินรสจัดแล้วมันก็สิบ่ดีต่อสุขภาพเราเนาะพี่น้องเนาะ เพียเห็นคนป่วยหลายหลายเดี๋ยวน่ะ เพียละย้าน แซ่บ
คนร้ายหลาย
มื้ออื่นนี่ก็ไปโรงเรียน ได้ซักผ้า ลมได้เดี๋ยวนี้พี่น้อง อยู่นอกเพิงลมดีดี ยามมื้อคืนอากาศก็ร้อน เนี่ย พอสวยมาประมาณ 10 โมง 10 โมง 11 โมงเนี่ย เริ่มร้อนแล้วจ้ะ แต่ว่าพอดึกๆ แหม ช่วง 5 ทุ่มเที่ยงคืนเสีย หลัง 5 ทุ่มเที่ยงคืนไปเสีย สิหนาว อากาศเย็น
ตอนเที่ยงนี้
กินข้าวเบิดถ้วยนี่ก็
แม่ดูนี่
จ้า
แม่หนูจะมีลายอยู่ในนี้ แม่หนูจะมีลายอยู่ในหลังแม่ แทมแทม
โอ้โห มีเยอะเลย
ต่อไปจะตาม ทุกคนลอยลายลอยลายอยากไปน้ำ
ไปใส่
อยากไปกับยาย
นี่เฝ้าย่าจนฮอดตี 5 มื้อคืน ตี 5 แล้วเพิ่นมาเผลอหลับจังไหนบุ นอนกรนตอดตอดอยู่ เพิ่นว่าย่าเป็นจั่งใดย่าซั่น ลาวเจ็บแหม แล้วลาวคางแหม อดทน อดทนซั่นเด้นี่วะ
ลาวกะโอ้ยโอ้ยเลย
โอ้ ลาวว่าจั่งใดก่อ
ลาวว่ากะโอ้ยโอ้ย
เออ ลาวเป็นหยัง
ลาวเจ็บอันแขน
ลาวกะคางโอ้ยโอ้ยบ่ อีหล่ะ
ข้างมันแตก
อีหล่าว่าจั่งใดทีนี่ อีหล่าบอกย่าว่าจั่งใด
ย่าเป็นจั่งใดจ้า
ย่าเป็นจั่งใดจ้า ย่าอดทนเด้อจ้า นี่ล่ะเนาะพี่น้อง
จ้า
มื้อเช้านี้เพชรกะอยู่ เปลี่ยนแพมเพิร์ส เช็ดดากเช็ดก้นทาแป้งให้ หยังน่ะ เปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วกะให้ป้านวลพาไป เพชร บ่ว่าเพชรต้องออกมาเฝ้า ออกมาเฝ้านา ออกมาเฝ้าบ้านผู้หนึ่ง ถ้าเฮาบ่เฝ้าก็บ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ให้ตาน้อยไป เดี๋ยวใกล้ๆ เที่ยงก็คงกลับมาแล้วมั้งเนาะจ้ะ ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ติดตามนะคะเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมา ที่บ่ถิ่มบ่ปากัน ผู้ใดอยากสั่งสินค้าก็สั่งได้เด้อ สินค้าเพชรก็ยังขายคือเก่าเด้อจ้ะ บ่ว่า สินค้าตัวใดเพชรก็ขายคือเก่า แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจสิวุ่นๆแหน่ค่ะ ก็อาจสิวุ่นๆนำคนป่วยแหน่ ก็อาจสินี่แหน่ แต่ว่าก็ขายคือเก่าจ้ะ ขายของคือเก่าเด้อจ้าเด้อ สั่งเข้ามาได้เด้อจ้า ซอยอุดหนุนแหน่จ้า ให้มีรายได้เนาะจ้า ให้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวจ้ะ ฝากไว้แหน่เด้อจ้า สาธุ <laughs> สาธุ ซั่น บ่แม่นให้ศีลให้พร <laughs> ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า โอ้ย เว้าไปแล้วเนาะพี่น้อง